10ตัวละครที่คนผมซาสึเกะมาแล้ว
อุจิวะซาสึเกะของที่เกลียดก็มีเยอะเลยนะครับ แต่ของที่ชอบไม่มีสักอย่าง
มาเว้ย ชนหมัดชนหมัด เดียลอตโลม เฮ้ย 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 เฮ้ยมันช่วยกูตีหรือมันแย่งกูทุกคนคอมเมนต์หน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย มึงว่าไงวะแชทมึงว่าไงวะ โอเคมันจะแย่งกู เอ้ยเจออย่างนี้อีกแล้วลม มึงอะ ไอ มันแย่งแบบ 100% โอ้โห ทีมอะไรเนี่ยดีนะกูไม่เล่นหลิงของพวกมึง ไม่ได้เดี๋ยวเอาให้ จากว่า10ตัวละครที่โคตรจะเหมือนผมอะ แค่นั้นแหละ การตัดสินใจแบบโปรเพลเยอร์ แต่ละตาที่กูโดนมึงดูดิ กูเข้าใจแล้วเว้ยว่าทำไมทุกคนถึงขู่กันมาขนาดนี้ว่าแบบเฮ้ยพี่ถอนคำพูดดีกว่าอีปิกมันของจริง ของจริงครับรู้เรื่องแล้วอะตอนนี้รู้เรื่องกระเบื้องลั่นอะ ตายเนี่ยราม ของจริงเลย มึงไปช่วยเพื่อนสิดูดิ พันนิดกูต้องเก็บมาเพื่อเอามาล้านเนี่ย แทนที่กูจะมีพันนิดมาล้านมังกรกูต้องเอามาแข่งกับทีมตัวเองไง แทนที่กูจะมีพันนิดมาล้านมังกรกูต้องเอาพันนิดมาแข่งกับทีมตัวเองมาแย่งบูกับทีมตัวเองเกมแม่งชนะง่ายๆทำให้มันยาก มึงด้วยใช่ป่ะ หรือว่ามึงเจตนาดี เจตนาไม่ดีแล้วทีมกูมี2ตัวมาช่วยกันตัดป่าออฟเลนอยากลง สวยป่ะน้องบวกดิ เอามึงทำอะไรอ่ะ มึงว่าไงวะแชท มึงว่าไงวะทีมกูมี3ตัวมึงว่าไงวะ ตอนนี้กูมั่นใจแล้ว1คือ2 vs 8ที่เดี๋ยวต้องมาดูอีกตัวหนึ่งว่าจะเป็นยังไง เจริญเนี่ย กูต้องแบกแบบอภิมหาแบกอะตอนนี้แบกธรรมดาไม่ได้อะแล้วยืนบ่อยาวตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะหลุดแหละเข้าใจได้ 2 vs 8ชนะก็ลั่นอ่ะตอนเนี้ย2 vs 8อ่ะกายหงิดอ่ะมาดิ เจอกูหน่อย warp ใส่กูด้วย แรงจัง ผมไม่เข้าใจ skill อ่ะ2 vs 8เว้ย เหลือตัวไหนนะที่ไม่ใช่ในทีมผมตาเนี้ยตัวหนึ่งอ่ะโหอลูกา051ตานี้1 vs 9ใช่ไหมโอเค มึงดูดิ ทีมกูชีวิตคือแม่งไม่เอาแล้วมีหน้าที่มานั่งตีปากกูอลูกา051พร้อมการันตีแย่งป่าแบบลั่นๆปากบ้านกูอย่างโล่งทีมเขาเวทเหรอทีมกู กลาง4กลาง1 1 vs 3มันมา4ละไม่ได้ละ1 vs 3อ่ะเมื่อกี้เอาแล้วกันกูต้องทำขนาดไหนอ่ะ ส่วนไอ้นี่แทนที่จะเลือกไปตีมันมันเลือกตีคีปากกูแม้ทีมกูจะเป็นกูจะส่งมังกรให้พวกเขา อ่ะส่งมังกรให้แล้วนะเหล่าทั้งหลาย คือผมไม่ได้รอนะแต่คือมันจริงผมกล้าพูดได้เต็มปากปกติผมไม่ค่อยด่าชาวแรงเท่าไหร่แต่อันนี้คือของแท้ เนี่ยไอ้นี่ก็ นาบุกไปแล้ว <laughs> มันคือแบบจริงไม่จริงโจ้อะทุกคน โอเคได้ข้ามมาแล้ว โอเคผมต้องเล่นจังหวะเข้าออกเข้าออกค่อยๆเก็บทีละตัว นั่งตีคลิปป่ากันทั้งทีมกูมึงดูภาพนี้สองควายนั่งตีคลิปป่า เห็นป่ะภาพเมื่อกี้เทพป่ะทุกคนเนี่ยสองควายนั่งตัดคลิปป่ากู
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
โคตรมัน
ฟิกเกอร์โยก
Absolute Anima กูดูอะไรอยู่ อันนี้น่าเป็นตาที่ซวยที่สุดในการสุ่มเจอเพื่อนร่วมทีมเว้ยผมนึกภาพการที่มันจะกว่านี้ไม่ออกเลย คือป้อมกูแตกทุกเลนอ่ะเพราะไม่ทำเลนกันเลย
พันปักษา
ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง ที่ชายคนนี้จะทำได้แล้ว ทำทุกอย่าง ที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ ทำทุกอย่างที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้เว้ยจริงๆ ตีป้อมฆ่าคนทำเลนเอามังกร ทำทุกอย่างแล้วเว้ยต่อจากนี้เรียกกูกายหงิด5ตำแหน่ง ทาง3โอเคใช้จังหวะนี้แหละทีเผลอ เราใช้ประโยชน์จากเป็นประโยชน์ตอนนี้กำลังล่อซื้อให้แบบไม่ได้ตั้งใจ โอเค โอเค โอเคเราเก็บ3โอเค ใช้ประโยชน์จากประโยชน์ ต่อให้ทีมเราจะแค่ไหนเราก็ต้องก้าวข้ามขีดจำกัดนั่นแหละการก้าวพ้นอีพิก เราได้3ทางจากการใจเย็นของกายหงิด โอเค 1 vs 9มาเด้ มึงรู้จักเปล่ากายหงิด1 vs 9น้อง เดี๋ยวคัดพุ่มกู มึงอะซิ่งนะซีซี่จบแล้ว กายหงิด1 vs 9ซูซานโอ มาเด้ กายหงิด1 vs 9เว้ยเอาไอ้ตายโง่ ให้มันสมกับกายหงิด100 Robux เว้ย สอนมาแล้ว มาเด้ พวกมึงมาสิ เออกูไม่เล่นแล้วกูจบ กายหงิด1 vs 9 1-9ไอ้โลมกับ offlane wannabe อยากเป็นป่าไม่ทำอะไรตีป่ากูอย่างเดียวแล้วก็ใครก็ไม่รู้ที่แม่งเดินไปตายเลย AFK 1 vs 9ของจริงไอ้ตาเนี่ยคือ1 vs 9ของจริงแบบไม่ clickbait กูก้าวข้ามมาได้นี่แหละพลังของตระกูลอุจิวะ10ตัวละครที่โคตรจะเหมือนผมก็ดูแต้มมัน3คนเท่ากับกูคนหนึ่งอะสุดยอดมากตานี้1 vs 9 report ไงวะเกมนี้ช่างมันเถอะตัวข้านั้นไร้ศัตรูถ้าเพื่อนเราโง่เราก็แค่แบก epic ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า